ความฝันอันยิ่งใหญ่ ที่หนุ่มน้อยวัยใสยึดมั่นในอุดมการณ์อันแรงกล้าเพื่อชาวประชาผาสุก จากวันนั้น วันที่เขาเก็บข้าวของออกจากรั้วศูนย์ฝึกอบรมจังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าเดินทางมาทำงานเพื่อสรรสร้างความสุขแก่พี่น้องประชาชนที่รอคอย เขาปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังสมเกียรติและศักดิ์ศรีของนักการสาธารณสุขแห่งยุค วันเวลาผ่านไปหลายปี จากหนุ่มน้อยเป็นหนุ่มใหญ่ กับมาดนักบริหารงานสาธารณสุขในระดับแนวหน้า เขายังคงยึดมั่นคำสัญญาในอุดมการณ์เดิมไม่แปรผันจนถึงวันนี้ วันที่เขารอคอยมาเกือบค่อนชีวิตขึ้นพิชิตตำแหน่งสูงสุดแห่งวิชาชีพ
ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศงานแสดงความยินดีกับสาธารณสุขอำเภอคนใหม่ หัวหน้าเมธาพนานุสรณ์ พี่ผู้มีแต่ให้ ประวัติส่วนตัวและครอบครัว เกิดวันที่ 24 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2498 ที่บ้านสวนแตง ตำบลหนองคู อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สมรสกับสาวงามเมืองบุรีรัมย์ คุณประภารัตน์เทียนวัน อาชีพรับราชการครู ปัจจุบันสอนที่โรงเรียนบ้านเสม็ดโคกตาล ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ มีบุตรธิดา3 คน คุณเมธีพนานุสรณ์ทำงานพนักงานไปรษณีย์จังหวัดบุรีรัมย์ คุณเมธพนานุสรณ์พนักงานบริษัทมิตรชาวไร่ จังหวัดนครสวรรค์ เด็กหญิงเมธิดาพนานุสรณ์และหลานรักอีกหนึ่งคนคือ เด็กหญิงเมรดาพนานุสรณ์ คติการครองตนคือ คิดดี พูดดีและทำดี
ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนผดุงวิทยาอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม พุทธศักราช 2519 จบพนักงานอนามัยจากศูนย์ฝึกอบรมพนักงานอนามัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช 2536 จบปริญญาตรีสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2519 ถึง 2521 ปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2521 ถึง 2532 เป็นหัวหน้าสถานีอนามัยบ้านสองชั้น ตำบลสองชั้น สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2532 ถึง 2534 เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2534 ถึง 2536 เป็นหัวหน้าสถานีอนามัยบ้านสวายสอ ตำบลบัวทอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2536 ถึง 2540 เป็นหัวหน้าสถานีอนามัยบ้านหัววัว ตำบลเสม็ด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2540 ถึง 2550 เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2551 ขึ้นดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ คติในการครองคน คนทุกคนมีคุณค่า เราต้องให้เกียรติและให้โอกาสเขา คติในการครองงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
จากประสบการณ์การทำงานนานกว่า 30 ปี พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ผู้บริหารท่านนี้คือมืออาชีพที่แท้จริง เป็นผู้บริหารที่ครบเครื่องทั้งในแนวบูและบทบุญ ผ่านการทดสอบในสนามรบด้านสุขภาพมาหลายพื้นที่ ต้องทำงานภายใต้ข้อจำกัดมากมาย ขาดแคลนทั้งทรัพยากรบุคคลและงบประมาณ แต่ต้องต่อสู้กับเป้าหมายที่สูงเสียดฟ้าของกระทรวงและจังหวัด ประชาชนต้องมีสุขภาพดีทั่วหน้า สู่การมีสุขภาวะที่พอเพียง ป้อมปราการด่านนี้ท้าทายความสามารถของนักการสาธารณสุขเหลือเกิน ด้วยเลือดนักสู้สาธารณสุขที่เข้มข้น มีความมุ่งมั่นและอดทนสูง อย่างหัวหน้าเมธาพนานุสรณ์ ผู้ที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ตลอด กับสโลแกนในใจ ชัยชนะเป็นของนักสู้เสมอ
การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอ ซึ่งถือว่าสูงสุดแห่งอาชีพ ถือว่าเป็นนักการสาธารณสุขรุ่นพี่ ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การพัฒนาตนเอง และพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ และรู้จักรอคอยเวลาที่เหมาะสม ท่านผ่านอุปสรรคมากมายกว่าจะมีวันนี้ วันแห่งเกียรติยศกับชัยชนะอันงดงามยิ่ง ความสุขุม ฉลาด รอบคอบ และห้าวหาญ เยี่ยงวีรบุรุษผู้กล้า ไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคที่โถมมาใส่รอบทิศทาง อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด คงห้ามไม่ได้ แต่เราต้องสามารถปรับตัวให้อยู่ได้ อยากได้อะไร จะให้ทำแบบไหน ขอให้บอกมา เดี๋ยวจะดูให้ นี่คือคำพูดที่หนักแน่นของชายไทย หัวใจแกร่งท่านนี้ ที่พี่น้องชาวอำเภอเมืองรัก
หัวหน้าเมธาพนานุสรณ์เป็นผู้ที่ดำรงมั่นในคุณธรรม ท่านมีอิทธิบาทธรรม คือธรรมะแห่งความสำเร็จอันประกอบด้วย ฉันทะ คือมีความพึงพอใจในเนื้องานที่ทำอยู่ วิริยะ มีความภาคเพียรเป็นเลิศกับทุกกิจกรรมที่ทำ จิตตะ มีความใส่ใจในทุกรายละเอียดในงานที่ทำอยู่ วิมังสา มีการวิเคราะห์และสังเคราะห์อย่างถี่ถ้วนในงานที่ทำ และท่านมีพรหมวิหารธรรม คือธรรมะของผู้บริหาร เมตตา ท่านมีความรักความเมตตากับทุกคนเสมอกัน กรุณา ท่านมีการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นตามสมควรแก่ฐานะและโอกาส มุทิตา ท่านมีความยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นอย่างจริงใจ อุเบกขา ท่านมีการปล่อยวางกับเหตุการณ์ที่ยังไม่สามารถแก้ได้ หรือไม่สามารถสร้างความสำเร็จได้ในปัจจุบันอย่างมีเหตุมีผล จะเห็นได้จากผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานของท่าน ทั้งการครองตน ครองคนและครองงาน สมควรที่จะได้รับการเชิดชูว่าเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมในทศวรรษนี้ ดังคำนิยมของผู้ที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับท่าน ทั้งผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน
ครับผมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งในอำเภอเมืองบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2550 นะครับก็ได้มารู้จักกับคุณเมธา พนานุสรณ์นะครับซึ่งรักษาการในตำแหน่งอาสาสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับก็ได้ ทำงานร่วมกัน นะครับก็คิดว่า คุณเมธาเนี่ยนะครับได้รับราชการแล้วก็เป็นผู้ช่วยอาสาสุขอำเภอมานะครับประมาณสัก10 กว่าปีได้นะครับผมก็เห็นว่า นะครับความรู้ความสามารถในการดำรงตำแหน่งนั้นเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอได้แล้ว นะครับก็ได้รับรองนะครับได้รับรองมายังจังหวัดนะว่าคุณเมธาเนี่ยมีความรู้ความสามารถแล้วก็อายุราชการก็ดีอายุในการดำรงตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอมานะครับประมาณ10 กว่าปีเนี่ยสมควรที่รับการพิจารณาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอได้ นะครับประจวบเหมาะกับมีตำแหน่งว่างที่อำเภอแคนดง นะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าทาง คุณเมธาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสาธารณสุขอำเภอแคนดงไปแล้วนะครับผมเชื่อมั่นว่าคุณเมธานั้นสามารถที่จะนำนะครับทีมงานของสาธารณสุขนะครับทำงานในหน้าที่รับผิดชอบทำงานประสานกับส่วนราชการอื่นๆในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลความปลอดภัยในเรื่องของชีวิต ร่างกายนะครับการป้องกันรักษาโรคให้กับพี่น้องชาวแคนดงได้เป็นอย่างดีนะครับในโอกาสที่ได้รับตำแหน่งใหม่ก็ขออำนวยพรให้ คุณเมธานั้นนะครับสามารถที่จะไปดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอแคนดงนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตราชการชีวิตครอบครัวและมีสุขภาพร่างกายอนามัยที่แข็งแรงครับขออำนวยพรให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอเมธานะคะ เคยทำงานอยู่กับท่านมาเนี่ยก็ย่างเข้าปีที่4แล้วค่ะตั้งแต่มาอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ท่านเป็นคนน่ารักมากค่ะ ก็คือยังคิดถึงภาพว่า ท่านเป็นคนที่น่ารักเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีนะคะแล้วก็ยังชื่นชมท่านอยู่ในตัวอยู่ในใจเลยนะคะว่า แต่ก่อนเนี่ยท่านจะเป็นผู้ที่ติดตามสาธารณสุขคอยช่วยเหลือนะคะท่านสาธารณสุขอำเภอจนถึงทุกวันนี้ท่านก็ยังดูแลอยู่นะคะอย่างไปไหนท่านก็จะไปประชุมด้วยหรือก็จัดแจงเรื่องราวต่างๆช่วย เวลาขอความร่วมมืออะไรต่างๆนะคะท่านก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีท่านเป็นคนที่น่ารักนะคะแล้วก็ดูแล้วท่านมีคุณสมบัติแล้วก็เหมาะสมแล้วนะคะที่ท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นสาธารณสุขอำเภอนะคะแล้วก็ในวันนี้อยากจะขอแสดงความยินดีจากใจจริงนะคะ ว่า ดีใจมากนะคะแล้วก็ ขอแสดงความยินดีด้วยที่ท่านได้ไปเป็นสาธารณสุขอำเภอแคนดงนะคะก็ปีใหม่นี้ ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงได้ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะแล้วก็ให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตการ
สุภาพบุรุษสาสุขยุคแรกเริ่ม ค่อยๆเติมค่อยๆต่อค่อยทอฝัน อุดมการณ์ใจแข็งแกร่งเป็นแรงดัน ผ่านวันวานการเปลี่ยนผันจนวันนี้
ชื่อเมธา พนานุสรณ์จำให้มั่น เคยบากบั่นร่วมทุกข์สุขกันที่นี่ เป็นที่พึ่งของพี่น้องมานานปี จนวันนี้พี่ก้าวหน้าน้องดีใจ
ยังจำได้ถึงพี่ชายที่ใจดี เหล่าน้องพี่ต่างนับถือและรักใคร่ อยู่ร่วมบ้านกันมานานพี่จะไป เราทั้งรักทั้งอาลัยและยินดี
บทสุดท้ายก่อนจากขอฝากไว้ ถึงตัวไกลแต่ใจน้องถวิลหา อยู่ที่ใหม่ให้มีสุขทุกเวลา ให้แคนดงงานก้าวหน้าคว้าเกรดเอ
ไม่ต้องกล่าวคำลา อาลัยให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา ไม่ต้องโบ มือลา น้ำตาไม่ต้องไหลหลัง เสียงกระซิบยังดัง ซึ้งใจไม่เคยลืมเลือน จะอยู่แห่งไหนแม้ไกล หรือใกล้ ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เอื้อนเอ่ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา จะอยู่แห่งไหนแม้ไกล หรือใกล้ ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ และไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เพื่อนเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา